วงในเผยนิสัยแท้จริงไฮโซพก หลังประกาศเลิกอั้มพัชราภา จากกรณีที่เอ ศุภชัยออกมาโพสต์ใน Instagram Story ว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้น พี่เอก็ไม่สบายใจนะคะ ก็เลยติดต่อไปหาน้องแมทเพื่อเป็นการขอโทษน้องส่วนตัวแล้ว มีการพูดคุยกันได้ด้วยดี เรื่องคืนวันนั้นมีคนโทรมาสัมภาษณ์พี่เอ ด้วยความที่เราเป็นคนถามมาพูดไปตลอด เลยลืมเลยว่าเราไม่ควรพูดกับนักข่าวแบบนี้ มันจะไปกระทบกับคนอื่นด้วย และส่วนเรื่องน้องอั้มและพก พี่เอก็เพิ่งรู้วันนั้นที่เพื่อนๆคุยกันว่าทะเลาะกัน ไม่คิดว่าจะเลิกกัน เรื่องที่น้องพี่เอจะคบใครหรือว่าเลิกกัน พี่เอจะรู้ทีหลังเสมอ ต้องรอให้เพื่อนๆผู้หญิงเขามาเล่าให้ฟัง ไอ้ที่เราก็คิดว่าเขารักๆเลิกๆกันมาตลอด ไม่คิดว่าจะเลิกกันด้วย ก็เลยกุ้มใจแทนเขา มันตกใจและตื่นตระหนกจากสิ่งที่เราได้ยินมา ใครโทรหาเราก็ตกใจตลอด แต่ตอนนี้พี่เอสบายใจขึ้นแล้วค่ะ พี่เอต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ทำให้ไม่สบายใจ รวมถึงผู้จัดการอั้มน้องรักพี่เอด้วย ที่ทำให้มีข่าว เขาเข้มแข็งมากค่ะ ยังมีแรงโทรมาด่าพี่เอเรื่องสัมภาษณ์ข่าวได้ทุกชั่วโมง ทำโทษอะไรพี่เอก็ยอมแล้วจ้าขอบคุณน้องอ้ำนะที่ตื่นมารับฟังพี่เอ และช่วยโทรหาน้องอู่ให้ และขอบคุณน้องอู่นะคะ ที่ช่วยต่อสายให้พี่เอคุยกับน้องแมท เช้ามาก ส่วนของขวัญฉันจะให้เธอนะ คุณผู้จัดการ แทนคำขอโทษ แต่อย่าด่าพี่บ่อยนะ เอาเบาๆพอนะพอนะต่อมาวงในได้ออกมาเผยเพิ่มเติมว่าตัวเองสนิทกับไฮโซพก เขาเป็นสุภาพบุรุษ แล้วถ้าสามีตัวเองไปจูงมือเพื่อนผู้หญิงไปเข้าห้องน้ำ เพราะต้องฝากคนจำนวนมากพาเข้าห้องน้ำ ไม่โกรธสามีนะ มันเป็นเรื่องของคนที่เป็นสุภาพบุรุษ ถ้าคนเห็นแล้วดูไม่ออกว่าสุภาพบุรุษคืออะไร คนเจ้าชู้คืออะไร อันนั้นคือคำถามที่เราต้องพิจารณาแล้วว่าถ้าเกิดจับมือเพื่อนผู้หญิงเข้าห้องน้ำแล้วมันเป็นเรื่องที่มันมากเกินไป เราว่าสุภาพบุรุษมันจะน้อยลงในสังคมนี้